La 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 ma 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 la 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 ma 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 la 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 ma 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 la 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 ma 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 la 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 ma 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 la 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 ma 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 la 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 ma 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 la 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 ma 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 ma
ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป
ฉันจะเป็นให้ได้เลย ราชาหล่อเท่
สวัสดีครับ วันนี้ก็วันเสาร์กันอีกแล้วนะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับกิจกรรมแจกบัตรการีน่าจากช่อง BPLAYTOYS นะครับ แจกกันทุกคลิปที่ลงวันเสาร์เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ผู้โชคดีของวันเสาร์ที่แล้วจะเป็นใครก็มาลุ้นกันนะครับ คนร่วมกิจกรรม เยอะกว่าคลิปสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ประมาณ20 คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ เดี๋ยวขอไปสุ่มในเว็บสุ่มคอมเมนต์นิดนึงนะครับ ว่าผู้โชคดีจะเป็นใคร ก็ใครอยากร่วมกิจกรรมก็ง่ายๆเลยนะครับ กด Subscribe กดไลค์คลิปผม แล้วก็คอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID เกมนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมแชร์ลง Facebook ตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วย ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ 35 คอมเมนต์นะครับ คนร่วมกิจกรรมประมาณ 20 คอมเมนต์นะ โอ้ คนแรกเขาออกเลยนะครับ เดี๋ยวขอไปเช็คนิดนึงนะครับว่า น้องเขาทำถูกกติกาหรือเปล่าได้แชร์ลง Facebook ไหม เปียยะนะครับ อ๋อ น่าจะใช่นะ คนแรกเลย น่าจะใช่แล้วแหละ น้องเขาเล่น Free Fire ด้วย มี คลิปผมไหมเนี่ย อ๋อเจอแล้วนะครับโอ้โหมีคลิป เป็นสาธารณะด้วยถือว่าทำถูกกติกานะครับ โอ้โหจับคนแรกก็ออกไปเลยนะครับ โอ้โห ดีใจกับน้องด้วยนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากเป็นผู้โชคดีแบบน้องเขาก็มาร่วมกิจกรรมได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะจับวันเสาร์หน้านะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับ แจกกันทุกวันเสาร์เลยนะครับกับ BPLAYTOYS นะครับ ทักไปบอกน้องเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เติมผ่าน UID ให้น้องเขาเลยนะครับเติมผ่านเว็บเติมเกม .com นะครับ Official ของทางการีน่าเลยนะครับไม่เกรียนไม่โกงปลอดภัย 100% นะครับ โอ้ฟางอนนะครับชื่อในเกมน้องเขานะครับ เดี๋ยวขออนุญาต กรอกเลขบัตรเติมให้น้องเขาแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ผมแจกมาแล้วประมาณ 3-4 เดือนนะครับก็ยังแจกอยู่ทุกวันเสาร์เลยนะครับดีใจกับน้องด้วยนะครับมาร่วมกิจกรรมกับช่อง BPLAYTOYS กันได้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับกลับมากันอีกแล้วนะครับกับช่อง BPLAYTOYS กิจกรรมแจกบัตรการีน่าทุกวันเสาร์นะครับจากช่อง BPLAYTOYS นะครับ วันนี้ก็วันเสาร์กันอีกแล้วนะครับช่อง BPLAYTOYS ไปซื้อบัตรการีน่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะมาแจกเพื่อนๆนะครับ กติกาการร่วมกิจกรรมก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงเข้าไปที่คลิปที่จะมีการแจกบัตรการีน่านะครับ เข้าไปคอมเมนต์ชื่อแล้วก็ UID นะครับชื่ออะไรล่ะครับเป็นชื่อ Facebook นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่าต้องทำยังไงประมาณไหนบ้างนะครับสำหรับการร่วมกิจกรรมจากช่อง BPLAYTOYS นะครับ นี่เลยนะครับ พิมพ์ชื่อ Facebook นะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปตรวจสอบนั่นเองนะครับว่ามีการแชร์ลง Facebook จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าใครไม่อยากร่วมกิจกรรมไม่อยากให้ Facebook ก็ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเล่นกิจกรรมนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากได้จริงๆ ไม่มีตังค์เติมอะไรอย่างเงี้ยครับ พิมพ์นี่ครับง่ายๆเลยพิมพ์ชื่อแล้วก็ UID นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่อเสร็จแล้วก็ มากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ กดแชร์ลงในไหนล่ะครับเพื่อนๆกดแชร์ลง Facebook นั่นเองนะครับอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตั้งค่าเป็นสาธารณะจะไม่ผ่านกิจกรรมอันนี้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง
ฉันจะเป็นให้ได้เลย ราชาหล่อเท่ 5,000 sub 5,000 sub เร็วเมื่อไหร่ช่อง B PlayToys จะ5,000 sub กระทืบไลค์หน่อยสิ5,000 sub 5,000 sub 5,000 sub 5,000 sub
ทำอะไรอาชิ้น
กำลังกด subscribe ให้ช่อง B PlayToys สู่5,000 sub
ฮะ 5,000 ซับ
ใช่ 5,000 sub รู้ไหมช่อง B PlayToys กำลังจะสู่ 5,000 subscriber เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe ให้ถึง 5,000 sub ด้วย ขอบคุณทุกคนมากครับ ไปแล้วครับ
ศึกสองขั้วดวลไม้ตายนะครับ หัวขาวกับหัว GM มาในตู้สุ่มแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตู้ลัคกี้เรียวนะครับ เป็นตู้กิจกรรมสุ่มนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เปิดไพ่3ใบนะครับ ค่าเปิดอันแรก 29 เพชรนะครับ ของด้านซ้ายเราสามารถ refresh ได้นะครับ ครั้งแรกจะ refresh ฟรีนะครับ เฮ้ย ออกหัว GM เลยนะครับ โอ้โห refresh ครั้งละ 19 เพชรนะครับ เดี๋ยวผมลองสุ่มหัว GM มาเลยนะกันนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าทีเดียวออกหัว GM เลย 29 เพชร โอ้ เกลือ 599 เพชร ได้ไหม โอ้โห กล่องสุ่ม skin ปืน 499 ออก โอ้โห ก็นี่นะครับ การเล่นกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ refresh ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าหัวขาวจะออกอะครับสำหรับคนที่อยากได้หัวขาวนะครับ แล้วก็ยังมี ice wall ด้วยนะครับ ice wall หัวกะโหลกสีแดงนะครับ ก็หัวขาวมากิจกรรมนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ต้องจัดนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับซองควงไซตามะนะครับ M1887 นั่นเองนะครับ มาในกิจกรรมสุ่มโทเค็น โอ้โห 5 โทเค็นนะครับ เพื่อจะได้ซองควงไซตามะ โอ้โห 25 โคตรเกลือเลย เดี๋ยวเปลี่ยนไปสุ่มครั้งละ 5 มั่งดีกว่า โอ้โห ออกไหมเนี่ย ดูรีวิวช่องอื่นมาแล้ว เขาว่าออกไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เสียประมาณ1,000กว่าเพชร ไม่ถึง 2,000 ก็ได้แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะครับว่าเสียไปเท่าไหร่ ผมมี 2,000 นิดๆนะครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห แต่ว่ามันครั้งละ100เพชรเองไง มันก็ยังโอเคนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะ โอ้แต่ทำไมผมเกลือจังเนี่ย โอ้โห โทเค็นไม่ออกเลยอะ โอ้หมดไปหลายร้อยแล้วนะครับ GM โอ้โห ของรางวัล มันย่อยได้ด้วยนะ เอาไงดี100เพชรไปอีกจัดไป เอ้ย ออกแล้วนะครับ1โทเค็น โอ้โห โทเค็นเดียวก็ยังดีนะครับ โอ้โห หมดไปต้อง หลายร้อยเพิ่งจะออกมา1โทเค็น โอ้โห ID ผม อย่างเกลือเลยนะครับ ขนาดผมไม่ใช่สายเติมมากเท่าไหร่นะครับ เนี่ย โอ้โห คือเขาแนะนำว่าถ้าเป็น ID ไก่หรือ ID สำรองอะ ส่วนมากมันจะ สุ่มกิจกรรมออกดีนะครับ โอ้โห อย่างเกลือเลยนะครับ ผมเพิ่งได้1โทเค็น โอ้ หมดไป800เพชร โอ้ย ออกมาแล้วนะครับ 2โทเค็นแล้ว โห ขาดอีก3โอ้โห 1,000 เพชรแล้วนะครับ ผมหมดไปเนี่ย เพิ่งจะได้2โทเค็น โอ้โห อาหารหมามาอีกแล้ว โอ้โห ออกอีกสักทีเฮ้อ โอ้ เพชรผมจะหมดก่อนมาเนี่ย เหลือ800กว่าเพชรเอง เอ้า มาแล้ว โอ้โห ใกล้แล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห กล่องศพมีแล้ว อย่างเกลือเลย โอ้โห อะไร โอ้โห เพชรผมจะหมดแล้วเหลือ500จาก 2,000 หน่อยๆฮะ เหลือ500โอ้โห โอ้ย อีก2อันเอง สุ่ม โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย GM โอ้ย เฮ้ย ได้เฉย สุ่มอันเดียวได้เฉย เดี๋ยวลองอันเดียวอีกครั้งนี้ เฮ้ย โอ้โห สุ่ม5อันไม่ได้ สุ่มอันเดียวได้ โห ครบแล้วนะครับ โอ้โห กว่าจะได้ สุดๆไปเลย เสียไป ประมาณ 1,400 1,500 โอ้ย ผมลืมเอาของ มาย่อยนะครับ โอ้โห เพื่อนๆอย่าเป็นแบบผมนะ โอ้โห เสียเพชรไปฟรีๆเลย ความจริงเราของมาย่อยแล้วก็ไปสุ่มฟรีได้อีกด้วยนะครับ โอ้โห เก็บไปดีกว่า โห เดือนลืม โอ้โห เสียดายเลย เสียไปต้องหลายเพชรนะครับ ความจริงถ้าเราย่อยนะ รับบัตรเป็นชื่อหิน คาถาเต้นนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ ก็โดยรวมของรางวัลถ้ารวมแล้วกับเพชรที่เสียไปก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ แต่เสียดายผมน่าจะเอาของมาย่อยไง ถ้าบูย่ากระทะผมก็ไม่ได้นะ โอ้โห เสียดายมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูความสวยงามของมันก่อน โอ้โห เอฟเฟกต์ อลังการงานสร้าง ก็ผมไม่มี skin ซองควงเลยนะครับ อันนี้เป็น skin แรกเลยนะครับ เสียดายกิจกรรมซองม่วงผมไม่มีเพชรไง ประมาณ2-3 พันก็น่าจะได้นะครับสำหรับซองม่วงอ่ะ ไงยืนในล็อบบี้อย่างเท่เลยนะครับ เอฟเฟกต์
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
อลังการมากเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆได้กันยังชุดไซตามะอันนี้ครับ ที่เป็นเสื้อยืดอันเนี้ย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปลง rank 4v4 ด้วยนะครับ เป็นรีวิวซองควงแล้วก็เสื้อไซตามะเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้บีเบทอยหน่อยนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ขอเพื่อนๆคนละไลค์สัก 50,000 ไลค์นะครับ แล้วก็ช่วยกันกด Subscribe ให้บีเบทอยด้วยนะครับ ตอนนี้เปิดเพจ Facebook แล้วนะครับ BPLAYTOYS นะครับ หรือ BPLAYTOYS Gaming ก็ได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ฝากเพื่อนๆไปกดถูกใจเพจผมด้วยนะครับ ไปชมเกมกันเลย let's go.
First blood. Double kill. First blood.
Damn, man. Let's go crazy.
It's hard to say to you, it's hard to say to you, I might try another time, I guess I might. All that you've been looking, you've been so searching. Hope, hope before you got before. I've been driving by, hoping that you see me pass, hoping that it's gonna last. See me from behind, memories from the past. You can't real, just my last. Haven't I moving so fast? Said it won't finish so last, though. Can I fuck with me, my flow? You cannot pass me on the low. Said it won't tell me she please. Sorrows is coming, you read. I'm pulling a cup of that Remy. She tell me that she cannot stand me.
ตัวเสื้อยืดไซตามะมันใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับ เท่กวนเลยนะครับ หล่อเท่เลย โอ้โห ตัวซองควง ก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมเคยจับซองควงดีแท็กมาไง ผมว่าซองควงดีแท็ก
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เวลาเล่นผมว่ามันดีกว่านะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ อันนี้ผมก็ว่าก็ดีกว่าไม่มี skin นะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมวันพันแมนยังมีหลายกิจกรรมเลยนะครับก็จะทยอยมาทำกิจกรรมมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe BPLAYTOYS ด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ